วงชาตรีเริ่มต้นขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โดยใช้ชื่อหนังสือพระที่ได้มาจากคุณพ่อของคุณนราธิปกาญจนวัฒน์ซึ่งถือกำเนิดจากกลุ่มคนที่รักในเสียงดนตรี จากเด็กเทคนิคในแผนกช่างภาพวิทยาลัยเทคนิคกรุงเทพรุ่นที่ ยี่สิบสอง โดยมีสมาชิกทั้งหมด สี่ คนคือ คุณนราธิปกาญจนวัฒน์หัวหน้าวงและร้องนำ คุณประเทืองอุดมกิจนุภาพเบส คุณคทาวุฒิสถานไตรภพกีตาร์และร้องนำ และคุณอนุสรณ์คำเกษมกลอง โดยเริ่มต้นการแสดงในงานรับน้องของสถาบันเป็นครั้งแรก หลังจากนั้นก็เริ่มมีงานแสดงจากเวทีต่างๆ เพลงในยุคเริ่มต้นที่คุ้นหูกันนั้นได้แก่เพลงจากไปลอนดอน รอรักและสู้ไม่ได้จริงๆ โดยมีรุ่นพี่อย่างคุณวิทยาชัยชาญทิพยุทธคอยเป็นกำลังใจและให้การสนับสนุน จากนั้นไม่นานวงชาตรีก็ตัดสินใจเข้าร่วมการประกวดวงดนตรีโฟกซองที่จัดขึ้นโดยชมรมโฟกซองแห่งประเทศไทยในขณะนั้น แต่ละวงชาตรีก็นำฝันของตนเองไปได้เพียงรอบสอง เนื่องจากว่ามีข้อจำกัดของกฎเกณฑ์หลายอย่าง จึงตัดสินใจออกจากการประกวด หลังจากนั้นวงชาตรีก็ได้รับสมาชิกใหม่คือคุณประยูรเมธีธรรมนาถคีย์บอร์ด และด้วยแบบฉบับสไตล์ดนตรีของวงชาตรีที่มีความเรียบง่ายของเนื้อหาและฟังสบายๆตามแบบของคนไทย ทำให้ครูไพบูลย์สุภวารี ซึ่งเป็นคณะกรรมการในการตัดสินการประกวดโฟกซองได้ชักชวนให้มาอัดเสียงในรายการ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีมัลติเพล็กซ์ ที่ครูไพบูลย์จัดอยู่ทางวิทยุขสทบในบ่ายวันอาทิตย์ จนทำให้เพลงของวงชาตรีเป็นที่รู้จักของคนฟังมากขึ้น พร้อมกับการเปิดตัวอัลบั้มแรกของวงชาตรีในชุดจากไปลอนดอน เสน่ห์ของวงชาตรีในขณะนั้นถือได้ว่าเป็นการปฏิวัติวงการนักฟังเพลงที่ส่วนใหญ่มักนิยมให้ความสำคัญกับเพลงจากต่างประเทศ ให้หันกลับมาฟังเพลงไทยด้วยท่วงทำนองที่สนุกสนานและการใช้ภาษาที่ฟังง่าย จึงทำให้วงชาตรีก้าวขึ้นสู่ความสำเร็จได้ไม่ยากนัก โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า วงชาตรีได้ออกอัลบั้มชุดที่สอง คือชุดแฟนฉัน ในยุคที่ภาพยนตร์ไทยในสไตล์วัยรุ่นเฟื่องฟูนั้น ครูไพบูลย์ได้ติดต่อวงชาตรีให้พบกับผู้สร้างหนังของศรีบุญเรืองฟิล์ม เพื่อสร้างเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องสวัสดีคุณครู คนที่ติดต่อมาเป็นน้องชายของคุณครูไพบูลย์สุภวารี นั่นคืออาจารย์ไพจิตรสุภวารี อาจารย์ไพจิตรทำงานอยู่กับทางศรีบุญเรืองฟิล์ม ซึ่งมีความคิดที่จะสร้างหนังในแนววัยรุ่น จึงมีการประกาศรับสมัครนักแสดงวัยรุ่นหน้าใหม่ ทั้งชายและหญิง เพื่อแสดงเรื่องสวัสดีคุณครู ดังนั้นวงชาตรีในฐานะวงดนตรีวัยรุ่นไทย จึงได้มีโอกาสแต่งเพลงประกอบภาพยนตร์เป็นครั้งแรก โดยคุณนราธิปในเพลงสวัสดีคุณครู กับเพลงสนุกกันวัยเรียน จากเพลงหนังดังกล่าวทำให้วงชาตรีได้เป็นที่รู้จักอย่างมากในวงกว้าง เพราะแรงโฆษณาภาพยนตร์ทางโทรทัศน์นั่นเอง ต่อมาในตอนปลายปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า วงชาตรีก็ได้ออกผลงานชุดที่สามให้กับบริษัทเมโทรแผ่นเสียงอีกชุด แต่ชุดนี้ค่อนข้างจะแปลกสักหน่อยคือ เป็นผลงานของคุณชาตรีศรีชน ซึ่งเป็นแนวลูกทุ่ง และพอขึ้นต้นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ วงชาตรีก็ได้ทำผลงานชุดที่สี่ให้กับห้างแผ่นเสียงทองคำ นั่นคือชุดฝนตกแดดออก ซึ่งเป็นเพลงในหนังเรื่องฝนตกแดดออก และนอกจากนี้วงชาตรียังได้ทำเพลงให้กับหนังอีกหลายเรื่อง เช่น รักแล้วรอหน่อย จ๊ะเอ๋เบบี้ ครูขาหนูเหงา เพลงประกอบละครทีวีเรื่อง นางสาวทองสร้อย ชื่นจิตพเนจร กลางปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นั่นเอง วงชาตรีก็ได้ออกผลงานชุดที่ห้า และถือเป็นชุดปฐมฤกษ์ที่ได้ร่วมงานกับบริษัท อี เอ็ม ไอ นั่นคือชุดรักสิบแบบ ครั้งหนึ่ง วงชาตรีเคยเดินทางไปเที่ยวที่สำนักสงฆ์ถ้ำกระบอก ที่นั่นเป็นที่บำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติดให้หาย วงชาตรีได้มีโอกาสคุยกับท่านอาจารย์จำรูญปานจันทร์ ท่านก็ได้ฝากข้อคิดว่า ถ้าวงชาตรีมีโอกาสแต่งเพลงแล้วก็ ขอให้แต่งเพลงเกี่ยวกับคนที่ติดยาเสพติด โดยมีเนื้อหาว่าเมื่อเขาเหล่านั้นหาย และเลิกเสพติดแล้ว พวกเราที่อยู่ในสังคมควรจะให้โอกาสพวกเขาเหล่านั้นได้เริ่มชีวิตใหม่ อย่ารังเกียจพวกเขาเหล่านั้นเลย จากคำพูดของท่านอาจารย์จำรูญทำให้วงชาตรีเกิดความคิดแต่งเพลงหลงผิด และในที่สุดเพลงชุดใหม่ของวงชาตรีก็ได้เกิดขึ้นเป็นชุดที่หก ชื่อชุดชีวิตใหม่ ปลายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม วงชาตรีก็ได้ออกผลงานชุดที่เจ็ด คือชุดรักครั้งแรก กลางปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ วงชาตรีก็ได้ออกผลงานชุดใหม่มาอีกชุดหนึ่ง คือชุดสัญญาใจ ชุดนี้วงชาตรีทำขึ้นมาเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความรัก เนื่องในโอกาสที่ประเทืองได้แต่งงานกับสาวชาวหาดใหญ่ วงชาตรีคิดถึงและระลึกถึงบุญคุณอันใหญ่หลวงของแฟนเพลงที่มีต่อวงชาตรีเสมอมา ดังนั้นวงชาตรีจึงพยายามที่จะทำผลงานให้ดีที่สุดและถูกใจแฟนเพลงที่สุด วงชาตรีอยากอยู่กับแฟนเพลงนานๆและนานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ทางบริษัท อี เอ็ม ไอ มีความคิดอยากจะให้วงชาตรีออกผลงานแปลกและสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้สำหรับวงชาตรี ชุดนั้นคือชุดที่ เก้า นั่นก็คือชุดชะตารัก ชุดนี้ได้ไปบันทึกเสียงที่ฮ่องกง ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า คือประมาณเดือนพฤษภาคม วงชาตรีก็ออกผลงานออกมาอีกชุดหนึ่งคือชุดชาตรี In Concert ชุดนี้เป็นการแสดงสดที่โรงแรมดุสิตธานี และต่อมาในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ชาตรีก็ได้ออกชุดรักไม่เป็น และในชุดนี้เองก็ได้รับตุ๊กตาทองมหาชนในเพลงภาษาเงิน เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ชาตรีได้ออกอัลบั้มชุดรักที่เธอลืม ชุดนี้ชาตรีได้รับเกียรติจากท่านพลเอกหาญลีลานนท์ ท่านได้มอบเพลงให้สองเพลง คือเพลงวันรอคอย และเพลงใต้ร่มเย็น ซึ่งเป็นบทเพลงที่เตือนให้คนไทยรักชาติและมีความสามัคคี อัลบั้มรักที่เธอลืม เป็นอีกชุดหนึ่งที่ได้รับรางวัลแผ่นเสียงทองคำขาว คือมียอดขายเกินกว่า สองแสน ตลับ เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เป็นความภูมิใจของชาตรีที่เราตั้งใจเอาไว้ว่า อยากจะมีห้องบันทึกเสียงของตนเอง ในที่สุดผลงานชุดที่ สิบสาม คือชุดแอบรัก ซึ่งบันทึกเสียงที่ห้องบันทึกเสียงชาตรี ก็ได้ปรากฏสู่สายตาของแฟนเพลงอีกครั้ง เป็นชุดแรกที่เราบันทึกเสียงที่ห้องอัดของเราเอง และในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด มีผลงานตามมาอีกหนึ่งชุด นั่นก็คือชุดชาตรีทศวรรษ หลังจากที่วงชาตรีได้ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ในวงการเพลงเมืองไทยมาตลอด สิบ ปี และในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด วงชาตรีได้ผลิตผลงานออกมา ซึ่งถือเป็นอัลบั้มสุดท้ายของถนนสายดนตรีในขณะนั้น นั่นก็คือชุดอธิษฐานรัก โดยทางวงชาตรีได้ถือเอาฤกษ์ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ วันแห่งความรักในการวางตลาดเทปชุดนี้ หลังจากนั้นวงชาตรีต้องทำให้วงการดนตรีเมืองไทยสั่นสะเทือนด้วยการประกาศแยกวงอย่างเป็นทางการ ด้วยเหตุผล ด้วยความอิ่มตัว และเหตุผลบางประการของสมาชิกภายในวง ซึ่งสร้างความประหลาดใจและเสียใจกับแฟนเพลงของวงชาตรีเป็นอย่างมาก ในงานคอนเสิร์ตอำลาที่ลานโลกดนตรีในวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ถึงแม้ว่าวงชาตรีจะได้แยกวงไปแล้ว แต่ผลงานของเขากลับกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับเหล่าศิลปินหน้าใหม่ ได้ผลิตผลงานคุณภาพ อันเป็นแบบฉบับของคนไทยออกมาอีกมากมาย
หากกลับมา
เส้นทางถนนสายดนตรีกับวงดนตรีที่มีชื่อว่าชาตรี ถึงแม้กาลเวลาจะผ่านไป อันเปรียบประดุจได้กับสายน้ำที่ไม่มีวันจะไหลย้อนกลับ แต่ตราบใดที่ถนนสายนี้ยังมีแฟนเพลงที่ยังหวนรำลึก และให้การต้อนรับกับการกลับมาของเขาทั้งห้าอีกครั้ง กับผลงาน สามสิบสาม ปีชาตรี สามสิบเจ็ด เพลงที่จะทำให้เราทุกคนต้องหวนคิดถึงกับภาพอดีตอันยิ่งใหญ่ของเขาอีกครั้ง ในนามวงชาตรี
สวมแหวนที่เคยให้ไว้